จงเป็นสิ่งดีๆให้กันและกัน ในเวลาปัจจุบัน อย่าหวังให้ใครจดจำ เพราะนั่นคือความต้องการที่มากเกินไป จงหวังเพียงให้เราและเขา เอื้ออารี ทำดีต่อกัน ในปัจจุบันที่พบปะพูดคุย กาลเวลาดั่งสายน้ำ ไหลผ่านเป็นธรรมดา อย่าอาลัย ฝากใจไว้กับวันวาน เราเพียงผ่านมายังโลก มิได้มีสลักสำคัญนัก อย่าเศร้าไปเลย จงภาคภูมิในความชั่วคราวนี้ วินาทีต่อวินาทีเท่านั้นที่มีค่า และเป็นความจริงยิ่งกว่าความเป็นนิรันดร์ มิต้องระลึกถึงกันหรอก เมื่อถึงวันจากลา เพียงวันนี้ดีต่อกัน ก็พอแล้ว เรามาย้ำเตือนกันอีกครั้ง จงเป็นสิ่งดีๆให้กันและกัน ในเวลาปัจจุบัน อย่าหวังให้ใครจดจำ เพราะนั่นคือความต้องการที่มากเกินไป จงหวังเพียงให้เราและเขา เอื้ออารี ทำดีต่อกัน ในปัจจุบันที่พบปะพูดคุย กาลเวลาดั่งสายน้ำ ไหลผ่านเป็นธรรมดา อย่าอาลัย ฝากใจไว้กับวันวาน เราเพียงผ่านมายังโลก มิได้มีสลักสำคัญนัก อย่าเศร้าไปเลย จงภาคภูมิใจ ในความชั่วคราวนี้ วินาทีต่อวินาทีเท่านั้นที่มีค่า และเป็นความจริง ยิ่งกว่าความเป็นนิรันดร์ มิต้องระลึกถึงกันหรอก เมื่อถึงวันจากลา เพียงวันนี้ดีต่อกัน ก็พอแล้ว และสุดท้ายขอฝากเป็นข้อคิดดีๆกันนะครับ จงเป็นสิ่งดีๆให้กันและกัน ในเวลาปัจจุบัน อย่าหวังให้ใครจดจำ เพราะนั่นคือความต้องการที่มากเกินไป จงหวังเพียงให้เราและเขา เอื้ออารี ทำดีต่อกัน ในปัจจุบันที่พบปะพูดคุย กาลเวลาดั่งสายน้ำ ไหลผ่านเป็นธรรมดา อย่าอาลัย ฝากใจไว้กับวันวาน เราเพียงผ่านมายังโลก มิได้มีสลักสำคัญนัก อย่าเศร้าไปเลย จงภาคภูมิใจในความชั่วคราวนี้ วินาทีต่อวินาทีเท่านั้นที่มีค่า และเป็นความจริงยิ่งกว่าความเป็นนิรันดร์ มิต้องระลึกถึงกันหรอก เมื่อถึงวันจากรา เพียงวันนี้ดีต่อกันก็พอแล้ว เพียงวันนี้ดีต่อกันก็พอแล้ว ขอขอบคุณเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง จงเป็นสิ่งดีๆให้กันและกันในเวลาปัจจุบัน ขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับ ที่ได้ติดตามมาโดยตลอด ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ